เพิ่นว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วให้ทำใจเอา อยู่ได้แค่ห้าเดือนเด้อว่าซั่นก็รักษากันมา
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ บ้านนอกบ้านนาเฮาบ้านที่เพิ่นเป็นโรคไร้บัดที่นี่เพิ่นหายจากโรคนี้อีสานบ่เจ้าตามถึงต่อไปนี่เน้นเป็นทางเลือกของคนระดับบ้านเฮานะพี่น้องแบบว่าบ้านนอกบ้านนาเฮาเพิ่นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาไปหาเขาเขาบอกให้ทำใจได้แล้วมื้อนี้อีสานบ่เจ้ามาเจาะถึงบ้านเลยนะครับเจาะถึงบ้านว่าเพิ่นใส่สมุนไพรตัวใดรักษาเอาตัวใดมาแก้นะครับอันเดี๋ยวทุกมื้อนี้แข็งแรงนะครับเป็นโรคอันนี้จากปี
ได้สิบปีนี่ล่ะจ้ะ
สิบปี
จ้ะ
ทุกมื้อนี้หายดีหรือยัง
หายแล้วจ้ะ
เฮ็ดจังใดจังให้มันหายได้โรคอันนี้
กินน้ำชาจ้ะ
น้ำชา
น้ำต้ม
น้ำต้มชา
จ้ะ
แล้ว ถ้าที่ไปหาหาหาทั้งนั้นเนี่ยเพิ่นว่าจังใด
เพิ่นว่ามันหายแล้วบ่มีแล้วจ้ะ
หลังจากที่เขากินอันนี้
จ้ะ
ก่อนที่ตอนที่เป็นอยู่เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าจังได
เพิ่นว่าเป็นระยะสุดท้ายแล้วให้ทำใจเอา อยู่ได้แค่ห้าเดือนเด้อว่าซั่นก็รักษากันมา แต่กี้ก็น้ำหนักห้าสิบจ้ะแต่พอรักษาไม่มาก็เหลือยี่สิบห้าโล
เหลือยี่สิบห้าโล
จ้ะเดี๋ยวนี้
น้ำหนักหาจากห้าสิบเหลือยี่สิบห้า
จ้ะ
โอ้ยมันแสดงว่า ผอมหลายๆมากเลยเด้
จ้ะจอยคัก
จ้อยคักเลย
เดี๋ยวนี้ได้สี่สิบห้าสี่สิบหกโลแล้วจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้น้ำคือมันดีอาการดีขึ้นหายแล้ว
จ้าอาการดีขึ้นจ้า
ทุกมื้อนี่แข็งแรงบ่
แข็งแรงอยู่จ้าไปรับจ้างน้ำมูอยู่
ไปตัดอ้อยได้
ตัดอ้อยได้ดำนาได้ เกี่ยวเข่าได้
เสียเสียหญ้าเกี่ยวเขา
จ้าได้สุยางแล้ว
<laughs> บ่เสื้อก็ต้องเสื้อนะพี่น้องนี่
แข็งแรง แข็งแรงย้อนน้ำซาเด้อจ้าเด้อผู้ใดเป็นก็รักษาเอาแบบนี้ละ แล้วไออาหารเสริมมันก็ จะไปใส่ใจคักหลาย ให้เฮาเปิดเพลงเราก็เต้นไปเรื่อยๆอย่าไปหน้าบูดหน้าเน่าอย่ามีอารมณ์
อ๋อแบบต้องรักษาสุขภาพจิตเจ้าของไปน้ำ
จ้า
ให้ร่าเริงแจ่มใส
จ้า
ให้ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอ
จ้า จ้า
อ๋อ
ถ้าเฮาซีเรียสอ่ะคืออาหารเสริมมะเร็งหมอบอกมาว่าจั่งซี้ล่ะจ้า
อ๋อถ้าเครียดอาการเครียดเนี่ยมันสิอาการกำเริบขึ้นแม่นบ่
จ้า แม่น
อืมแบบนี้บัดที่นี่เดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งการไอเอาสมุนไพรเนี่ยมาเฮ็ดจังใดมาทำจังใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
จ้า จ้าจ้า
ตามไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับกัญชานะครับนี่คือสมุนไพรทางเลือกนะครับคือเน้นทำให้เป็นสมุนไพรนะครับที่นี่สิใส่หม้อใส่ประมาณปริมาณเท่าใด
ซ้ำนี่จ้า
ซ้ำนี่
สี่ก้าน
สี่ก้านซ้ำนี่เนาะ
จ้า จ้า
โดยโดยน้ำโดยน้ำใส่ใส่น้ำน้ำคือหน่อยแท้
ซ้ำนี่ล่ะจ้า
อ๋อน้ำ
กะว่าให้ได้แก้วหนึ่งอ่ะจ้า
อ๋ออันนี้ที่แก้วนึง
จ้าใส่เลยค่ะ
เอาใส่เลย
อืม
ก็ต้มจังซี่
จ้า
โอ้นี่เพิ่นใส่แค่นี้น้ำปริมาณแค่นี้เองนะครับได้ที่ยังไงครับ
แก้วเด้อจ้า ได้แล้วจ้า
ทำนี่ได้ที่นะครับนี่ก็สีออกสี
จ้าได้แล้วคือมันออกยาแล้วจ้าเนี่ย
ออกสีเหลืองๆแน่เนาะครับเนาะ
จ้าสีเหลืองๆแล้วจ้า
มาที่นี่สิลิ้นใส่โจกใส่แก้วเนาะ
ใส่โจกใส่แก้ว
หอมหอมนะเนี่ยเฮ้ยกินมันหอมคักยังวะ
หอม ใส่บ่ไอ้
เอาลิ้นเลยครับ นี่ก็เพิ่นกับประมาณแก้วหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับแก้วหนึ่ง อ๋อก็สิประมาณนี้พอดีแหละครับกินก้อนหรือหลังอาหาร
นี่ละจ้า กินก้อนอาหารจ้า
ก้อนอาหารเมื่อเมื่อเมื่อนึงนี่กินกี่กี่แก้วกี่ครั้ง
จ้า กินสองจ้ากินสองเทื่อคือยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้านี่ละจ้าละก้อนอาหารเบิดทุกอย่าง มื้อละแก้วนี่ละจ้า
อ๋อ คือกินก้อนอาหารเช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง
จ้า จ้า
ก็เท่านี้เองแล้วกินกินกินอันนี้มาจากจากเดือนที่มันดีอาการมันดีขึ้นครับ
จ้า กินมา สี่ห้าปีแล้วจ้าที่ดีขึ้นจ้า
สี่ห้าปี หลังจากที่ไปหาเขามานี่
จ้า
สี่ห้าปี
จ้า
แล้วตอนนี้นี่บ่มีอย่างเลยไปไปหาเขาเขาก็บอกว่าบ่มีเลย
บ่มีหยังจ้า จ้า เขาเช็คเบิดเรียบร้อยอีหลีจ้ายืนยันได้จ้า
อันนี้อีหลีบ่เนี่ย ยืนยันเนาะ
จ้า
ว่าอันนี้หายจาก
จ้า
โรคอธิวานะพี่น้องเนาะ
จ้า
ชิมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูว่ามันเป็นจังไดนะครับ แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่จ้าหอมเด้อจ้า
<laughs> ถ้าคนปกตินี่กินข้าวแซ่บคักเลยเด้
จ้าแม่นอยู่
<laughs> นอนหลับอีดีขนาดแม่นบ่
จ้านอนหลับก็ดีจ้า
<laughs> ตามประสบการณ์จริงของเพิ่นเองนะพี่น้องผู้ใดนี่คือทางเลือกนะครับเน้นทางเลือกหลังจากเพิ่นไปหาเขามาเพิ่นบอกให้เตรียมตัวลูกหลานเก็บเขาเก็บของเรียบร้อยนะพี่น้องเพิ่นก็ออกมาจากพุ่นแล้วก็มารักษาด้วยตัวเจ้าของเองแม่นบ่ครับ
จ้า
แล้วก็ ไอ้ประมาณสี่ห้าปีเนาะ
จ้า
แล้วก็อาการดีขึ้นตามลำดับเลยพี่น้องนะ
ดีขึ้นตามลำดับจ้า
เนี่ยเดี๋ยวนี้แข็งแรงทุกอย่าง
แข็งแรงแล้วจ้ารับจ้างได้
รับจ้างตัดองตัดอ้อยเกี่ยวหญ้าเกี่ยวเข่าได้เบิด
จ้า จ้าตะกี้หมอก็บอกว่าอย่าออกแดดเด้อป้าแต่เดี๋ยวนี้ออกได้แล้ว
เนาะ <laughs> สุดยอดวะล่ะ <laughs> อันนี้คือทางเลือกผู้ใดอยากนั่นก็ลองเบิ่งนะพี่น้องอันนี้คือ
จ้าลองเบิ่ง
บ่ดีกว่าเฮา นอนอยู่ซื่อๆหายใจทิบอยู่ซื่อๆ
จ้า จ้าลองสู่เบิ่ง
ก็ลองหามาทำเบิ่งนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะจ้าสู้สู้งานสู้เวียกพร้อม
สู้ สู้ๆนะครับ <laughs>
สู้กับโลกเขานะ
ประสบการณ์จริงของเพิ่นเล่าก็หายจริงจากจากนั่นของเพิ่นอีหลีนะพี่น้องนะอันนี้ก็นำมาบอกมาแชร์เพื่อหลายๆคนที่สิได้เอาไปทำตามก็ได้นะครับอันนี้ชีวิตเขาคือทางเลือกสุดท้ายแล้วมันต้องดันต้องสู้ต่อถ้าผู้ใดเป็นอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ